ก็เอามาแล้วนะครับเน่อ ก่ำลังหันบ้านเพ่เขา เอาบรรยากาศดานัง คือผ่อนะครับเน่อ ตี้บ้านจัดสรรมันก็มีนะครับ เนาะ บ้านจัดสรร แล้วธงชาติ ธงอีหู ธงสีก่ะ โอ้ รถส่วนมากจะใจ๊รถไฟฟ้าครับ สังเกตนะครับ ว่าบ่มีเสาไฟฟ้าเน่อ เมืองดานังนะ เปิ้นเอาสายไฟลงปื้นดินหมดเน่อ นะครับ สังเกตได้เห็นได้ชัดนะครับ ในถนนจะมุ่งเข้าไปหาจังหวัดนึ่งนะครับ รถแล่นทางขวา โอ้ ดี ดี โอ้ เอา โอ้ โอ้ ไปละ โตโยต้า จะไปไหนโหนี่นะ เอา เส้นทาง ครับ นี่ก่ำลังก่อสร้างนะครับ หมดแล้วตี้นี่นะ ดอก ตึก ถ้าใผไปผ่อนะครับ ทางยูทูบนะครับเด้อ มาเที่ยวเวียดนามสามเมืองนะครับ เมืองใหญ่นะครับ เมืองเว้ ดานังนะครับ และแหมเมืองนะครับ นะ เอาละนะ ตึกรามบ้านช่องเปิ้น แต่จริงเฮาไปผ่อปู๊นนะเนาะ เรา โอ้ บ่าเดี่ยวนี้ครับ ดานังก่ำลังจะบูมในเรื่องก๋านท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าเราผ่อตึกหลังนี้นะครับเด้อ นี่โรงแรมนะครับ
มีก่อนี่
โอ้โห ใหญ่นะครับเน่อนี่นะ นี่ก่ำลัง
มีเต้ย
นี่บอก
กันว่ามี
อะหยัง
พารา
เอาครับ โอเค หน่อยกั๋นเน่อครับเน่อ ออกนอกเมืองดานังแล้วครับ ผ่อท้องฟ้านะครับ
มีแอนตาซินเจ้า
โอเค